พอคอพอคอพอคอแปลว่าตัวย่อของค่ายพระกพลไตรสามนะครับ อันนี้ปีกของทางค่ายนะครับ ก็ ปัดเงาลบคมเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับดูนะครับ ความสวยงามของปีกใช้งานยิงได้เลยนะไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ รองรับ roller นะครับ ใส่ roller ครับ เป็นปีกตัวเดียวกับที่ผมใช้ test นะครับ ชุดรางมิเนียมรุ่นใหม่ก็จะมีน้ำหนักเบาขึ้นนะครับ ก็ใส่ตัว รุ่นนี้จะมีตัวนี้ใส่พิเศษให้นะครับ ขาก็เป็นสแตนเลสนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปขึ้นไปครับ โครงไกนะครับโครงไกสแตนเลส แสงได้ไหมนะ จริงๆไม้ตัวนี้เป็นไม้เก่านะครับ ไม้เก่า แต่ถ่ายคลิปกลางคืนอาจจะมืดนิดนึงนะครับดูนะไม้เก่ามากนะครับมันมีรอยตะปูนะครับสังเกต อันนี้คือทรงคาวบอยหรือว่าคันเหวี่ยงนะครับคันเหวี่ยงลูกค้าสั่งทำนะครับ
เบิ้ง
นี่ครับดูความสวยงาม คาวบอยแต่ก็ไม่หลังแข็งมากนะก็มีประยุกต์นะครับเล็งง่ายอยู่นะครับ ดูนะครับ
แต่งออกก็ถึงงามๆเด้อ
นี่ครับ ปัดแก้มสวยงามนะปัดแก้มทั้งสองฝั่งถนัดซ้ายได้ขวาได้เหมือนกันนะครับ อ่านะครับสวยๆ สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมมีหลายรุ่นหลายราคานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด สอง สาม สอง เจ็ด หรือว่าทักแชทนะครับ สวัสดีครับ